ดินแดนที่ซ่อนเร้นอยู่ในกำแพงเพชร ที่ซึ่งความหลากหลายของมนุษย์ถูกหลอมรวมด้วยศรัทธา และความอยู่รอดขึ้นอยู่กับความกล้าหาญ ที่นี่คืออำเภอบึงสามัคคี ก่อนที่บึงสามัคคีจะปรากฏบนแผนที่ พื้นที่แห่งนี้ เคยเป็นสมรภูมิของนักบุกเบิก ย้อนไปตั้งแต่ปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เป็นต้นมา ผู้กล้าจากสี่ทิศ จากนครสวรรค์มาสู่บ้านชัยเขือง จากนครปฐมมาสู่บ้านทุ่งสนุน และผู้ทรหดจากบรรพตพิสัยมาสู่บ้านโนนพลวง พวกเขาเหล่านั้นต้องบุกเบิกถางพง และต่อสู้กับสัตว์ร้าย โรคภัยไข้เจ็บอย่างทรหดอดทน เพื่อสร้างชีวิตใหม่ด้วยความกล้าหาญนี้เอง สายธารของชนเผ่าจึงหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสาย ทั้งชาวอีสานจากร้อยเอ็ดขอนแก่น และชาวภาคกลาง
จนกระทั่งความสามัคคีนี้ได้บรรลุเป้าหมายสูงสุดในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เมื่อพื้นที่ถูกรวมเข้าเป็นกิ่งอำเภอบึงสามัคคี เพื่อความเป็นสิริมงคล
และณใจกลางดินแดนแห่งนี้ ที่ซึ่งมีต้นสนุนขึ้นอยู่เต็มทุ่ง
วัดทุ่งสนุนรัตนารามได้ถูกสร้างขึ้นบนพื้นที่ ยี่สิบเจ็ด ไร่ เป็นศูนย์รวมจิตวิญญาณแห่งการรวมตัว
วัดแห่งนี้ไม่ธรรมดา ที่นี่คือที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปโบราณ ทั้งพระพุทธมหาลาโภและหลวงพ่อพระเจ้าบุญหลาน รวมถึงพระธาตุข้าวเปลือก ที่ประดับด้วยรวงข้าวนับหมื่นรวง เหล่านี้คือเครื่องยืนยันความศักดิ์สิทธิ์ของการต่อสู้ของผู้คนณที่แห่งนี้
ด้วยการรวมตัวของชาวอีสาน งานบุญผะเหวด หรือบุญพระเวสสันดร ซึ่งเป็นงานบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตามฮีต สิบสอง จึงถูกนำมาสืบทอด
ดังนั้น งานเทศน์มหาชาติ สิบสาม กัณฑ์ที่ต้องฟังจบในวันเดียว จึงเต็มไปด้วยความลุ้นระทึก ในมื้อโฮมก่อนวันงาน พวกเขาร่วมกันแห่พระเวทเข้าเมือง และทำพิธีอัญเชิญพระอุปคุตผู้ปราบมาร ขบวนจะนำขันห้าไปสู่สระน้ำศักดิ์สิทธิ์
เพราะทุกคนรู้ดีว่า หากจัดเครื่องชาย เครื่องบูชาไม่ถูกต้องครบถ้วน อาเพศจะตามมา การทำบุญผะเหวดที่ทุ่งสนุนรัตนาราม จึงไม่ใช่แค่ประเพณี แต่คือคำสาบานแห่งศรัทธาที่ต้องสมบูรณ์